สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ติวเข้มมือใหม่ หัดทำ YouTube นะคะสำหรับวันนี้มีเทคนิคการทำโลโก้ช่อง แบบไหนดี โลโก้ช่องหรือโปรไฟล์ช่องที่เป็นรูปวงกลมอยู่ในช่อง YouTube เวลาที่มีคนใช้ช่อง YouTube นะคะ ก็จะเห็นระบบดันคลิป YouTube พร้อมกับโลโก้ช่องและชื่อช่อง ชื่อคลิป ขึ้นมาในระบบการค้นหาหน้าฟีด หน้าบ้านหรือหน้าช่อง YouTube บนแอปพลิเคชันมือถือหรือว่าในเว็บไซต์ youtube.com เองก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นโลโก้ช่องมีความสำคัญมากค่ะ โลโก้ช่องจะสามารถสร้างความแตกต่างระหว่างคนที่มีช่อง YouTube ทำช่อง YouTube และผู้ใช้ช่อง YouTube เพื่อดูคลิป YouTube อย่างเดียว สร้างความแตกต่างโดยการสร้างสีสันและเอกลักษณ์ของโลโก้ช่อง โลโก้ช่องมีอยู่ 2 แบบนะคะ คือ 1. การสร้างโลโก้ช่องให้เป็นแบรนด์ โลโก้ช่องที่มีตัวหนังสือและชื่อช่องอย่างเดียว โดยไม่มีรูปภาพใดๆทั้งสิ้น คล้ายๆกับสติกเกอร์ชื่อแบรนด์สินค้าต่างๆ นั่นเราเรียกว่าโลโก้ช่องที่เป็นแบรนด์ 2. โลโก้ช่องที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเอง คือมีหน้าของเจ้าของช่องลงไปบนโลโก้ที่เป็นรูปกลมๆนะคะ มีชื่อช่อง มีคำอธิบายสั้นๆเล็กๆ ที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัว นั่นคือแนวทางการทำโลโก้ช่องที่ดี โลโก้ช่องสามารถเปลี่ยนได้ทุกครั้งตลอดเวลานะคะ โดยเข้าไปที่เครื่องมือปรับแต่งช่อง YouTube ที่ studio.youtube.com หรือเข้าไปที่การจัดการช่องหน้าแอปพลิเคชัน YouTube บนมือถือก็สามารถเปลี่ยนโลโก้ช่องได้ทุกครั้งที่เราคิดว่าโลโก้ที่เราทำใหม่นั้นมีความโดดเด่น ดึงดูดสายตาผู้ชม และสามารถแยกให้ผู้ชมรู้ว่าอันไหนเป็นช่อง YouTube ของคนทำคลิป และอันไหนเป็น YouTube ของคนดูคลิปกันแน่ นี่คือเทคนิคดีๆ ในการสร้างช่อง YouTube ให้เป็นแบรนด์ และสร้างตัวตนในช่อง YouTube โดยการสร้างโลโก้ช่องที่มีเอกลักษณ์ ดูคลิปเพิ่มเติมเรื่องการสร้างโลโก้ช่องในแบบต่างๆ ได้ โดยพิมพ์สร้างโลโก้ช่องตามด้วยติวเข้มมือใหม่ หัดทำ YouTube หรือดูท้ายคลิปนี้ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนใหม่ ในการเป็นมือใหม่หัดทำ YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ